ต่อมา ที่ต้องใช้ก็คือคำสั่งสี่เหลี่ยมเรียกว่า rectangle นะครับ ซึ่ง rectangle เนี่ยมันก็ จะมีตัวย่อก็คือตัว R นะครับ R เล็กก็ได้ R ใหญ่ก็ได้นะครับ จะคลิกตรงนี้ก็ได้ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ยกเลิกก็ space bar ไป สมมติว่าผมคลิก R ก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากไปเลย ไม่ต้องคลิกค้างนะ คลิกหนึ่งครั้งแล้วลากนะครับ แล้วเราต้องการสี่เหลี่ยมขนาดไหน เราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งตั้งก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา ซึ่งกำหนดขนาดได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ลาก แล้วพิมพ์ด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่าง ลากปุ๊บเราพิมพ์เลยนะครับ 3.0 เราใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ และ 3.0 หมายความว่า3คูณ3เมตร แล้วกด enter ครับ มันก็จะได้สี่เหลี่ยมที่มีขนาด3คูณ3เกิดขึ้นนะครับ เอามาแปะอยู่ข้างๆนี้ เดี๋ยวลบของเก่าไปครับ ทีนี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยข้อเสียคือ มันขึ้นแนวตั้งไม่ได้ มันเป็นแปลน ถ้าขึ้นแนวตั้งคุณต้องขยับ ขยับ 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 ซึ่งหามุมยากมาก ดังนั้นวิธีแนะนำนะครับ ให้เขียนลายขึ้นมาก่อน 3 enter พอมันได้ลายเสร็จปุ๊บ ให้เราเอาสี่เหลี่ยมเนี่ยแตะ2จุด นะครับ มันก็จะได้ สี่เหลี่ยมเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ลองแตะดู นะครับ ได้เป็นสี่เหลี่ยมละ แล้วก็สามารถใช้ลายก็คือเส้นเนี่ยในการแบ่งสี่เหลี่ยมได้ด้วย มันเกินมานิดนึงผมกดลบ นี่ mid point แสดงว่าแบ่งกึ่งกลางละ อันนี้ mid point แบ่งกึ่งกลาง นี่ก็ mid point เหมือนกัน นะแบ่งได้ เนี่ยผมไม่ได้วัดอะไรของมันเลยก็คือมันจะมี snap บอกให้อยู่แล้ว ถ้าพูดไปก็เหมือน AutoCAD นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราปรับจาก3มิติมาเป็น2มิติเฮ้ยขอโทษ2มิติกลายเป็น3มิตินะครับ ได้แล้วคำสั่งสี่เหลี่ยมครับ